สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าหนองไคนะคะ เราก็ใส่บาตรไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงทานค่ะ แต่ยังไม่ได้ลงไปข้างล่างนะคะ เป็นงานบุญผ้าป่าของ หลวงปู่ประสานสุมโนนะคะ ชื่อของหลวงปู่ ลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมากค่ะ มาทั้งจังหวัดเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน ดูสิคะ คนเยอะมาก เดินลงไปคงชนกันแน่ๆ ตอนนี้ร้อนนะคะ ก็เลยยืนอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวสักพักก็จะพาลงไปข้างล่างนะคะ คนเยอะค่ะ ตอนนี้ใส่ข้างล่างใส่บาตรยังไม่เสร็จ จะแยกเป็นสองส่วนนะคะ ฝั่งนั้นฝนจะใส่บาตรอยู่ฝั่งนั้น แต่ว่าตรงนี้ก็คือจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่ใส่บาตรเพราะว่าคนมันเยอะมันใส่ฝั่งเดียวไม่ได้มันจะนานค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาไปเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องไปหาน้ำกินก่อนค่ะ ตอนนี้คอแห้งมาก ร้อนมากค่ะ อากาศมันร้อนวันนี้แดดจัดมากค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ มีหลายฝั่ง น้ำอยู่ไหนวะ มีแต่กับข้าว เนี่ยก็น้ำส้มอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง นี่เรามาเอาน้ำขอโทษค่ะ เรามาเอาน้ำ
ที่นั่น
อันนี้ก็จะเป็นโรงทาน โรงทานบ้านตรงโต้นนะคะ มาจากบ้านตรงโต้นค่ะ ตรงโต้น น้ำส้มหวานๆค่ะ เราก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุนะคะ กับโรงทานค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะอวยให้เขาค่ะ มาหัก เราจะพาเดินไปหาของกินต่อนะคะ เราก็ได้กินน้ำแล้ว
ไม่ทราบว่าท่านจะเดินทางมา ร่วมถวาย ต้นผ้าป่า นะครับด้วยแต่ว่าไม่ทราบว่าท่านมาถึงหรือยังตอนนี้นะครับไม่ทราบข่าวนะครับ ขอบพระคุณทางโรงทานวัดประชาชุมชนคลองขุดชุมนะครับ
อะไรอ่ะ
ท่านมีนอกจาก
ทุกคนเดี๋ยวฝนจะพาเดินไปดูโรงทานแต่ละโรงทานนะคะ100 กว่าโรงทานค่ะนับได้เลย เพราะว่า คนอาจจะไม่กินนะคะเพราะว่าคนเยอะ ไปค่ะกินแต่ไหน
ก็จะมีอาการเหนื่อยหอบในช่วงเย็นอย่างเงี้ยนะคะ
ฝั่งนี้ก็โรงทาน
ท่านก็ได้ใช้เครื่องผลิตออกซิเจนของเรานะคะหนึ่งเครื่องค่ะ
ครับ ครับได้ยืมไปแล้วนะ
ยืมไปแล้วค่ะ
ก็จะมีเป็นน้ำดื่มแล้วก็
ถือว่าได้ยืมไปใช้แล้วที่ทรายมูลนะครับ
เป็นของหวานของคาว
ที่สายมูล
ที่ทรายมูลครับ
ค่ะมีทุกประเภทเลย
และอีกรายหนึ่งเป็นน้องที่เขาได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์
มีทุกประเภทเลยนะคะ
ครับ
ต้องการรถเข็นค่ะ
ครับ
รถเข็นเดิมนี่มีแต่ปรากฏว่า
มันสึก
มันสึกหรอ
ชำรุดนะครับ
มันชำรุดค่ะ
พิซซ่าก็มีค่ะ
สำหรับรถเข็นของผู้ป่วยที่ กล้ามเนื้ออ่อนแรงบ้างนะครับผู้ป่วยอุบัติเหตุบ้าง ถ้าเป็นปีต่อไปไม่แน่นะครับอาจจะมีโครงการก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เอาไว้ปีต่อไปก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
สิ่งที่เราได้รับในปีนี้ก็ถือว่า เกินความคาดหมายอย่างมากนะครับเกินความคาดหมายอย่างมากคงจะไปช่วย บรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ป่วยนะครับ ตามบ้านต่างๆนะครับที่อยู่ตามบ้านที่ท่านจะมายืมไปใช้นะครับ ทุกท่านก็มีสิทธิ์จะยืมได้นะครับ
ไม่รู้ว่าถุงอะไรนะคะเดี๋ยวจะไปเอาแล้วมาเปิดให้ดู เดี๋ยวจะไปดูว่าถุงอะไรน่ากินหรือเปล่าคนเยอะ เราต้องต่อคิวค่ะมีระเบียบ กาแฟโบราณ แกะเลยดีกว่า มีขนม L ครับ L L ไปค่ะ มีนมด้วย นมเปรี้ยว ซิลครีส นมถั่วเหลือง กินนมเปรี้ยวกันดีกว่า ข้าวจี เราก็จะมาต่อแถวข้าวจีนะคะ เป็นของที่อร่อยที่สุดเลยค่ะ เวลาหน้าหนาวนี่ยิ่งอร่อย
เอาแกงนี่เราก็กี่เลย มันเลี้ยงใจเขากี่
ไอ้เบ็ดโอ้ยขาดตะเบิงกัน
ข้าวจีอะไรนะ
ไม่จงต้องเก่งยัง
คนบังหนองบัวลำพูหรือเปล่า จากหนองบัวลำพูนะคะ ตาสิทธิ์ ดูแถวรอเอาข้าวจี่นะคะ ยาวมากค่ะ
แต่ยังไม่ได้ก็จะต้องอะไรก็ ไป แล้วเราไปนี่ด้วยค่ะ ข้าวจี่ เนี่ยนะครับ
เอ๋อมาจะทั้งคนเหรอบอก
ค่ะ ได้แล้วสองอัน ซ้ำแก้มพุ้นเลย อันนี้ก็ซ้ำครั้งนี้ อันนี้ก็ซ้ำครั้งนี้ มีแต่คนมาเกี่ยวคุณใหญ่ ก็กินข้าวจี้ดีแล้วแต่ว่าแก้มใหญ่อมไว้ เดี๋ยวยังไปข้างหน้ากันเลยค่ะ มีคนเยอะมาก เดี๋ยวขอทานข้าวต่อไป อันนั้นอะไร ขนมเบื้องเหรอ เทศบาลเมืองยโส ไปข้างหน้าเลย กินชาเย็นๆดีกว่าค่ะ แต่น้ำมันร้อนอ่ะทุกคนก็เลยต้องกินแต่น้ำร้อนมาก
ใส่แก้วได้เลยนะคะ ใส่ถุงก็พอค่ะ ได้แล้ว
ของกินเต็มมือแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราเดินออกไปกินข้างนอกดีกว่า ตรงนี้มันแออัดมาก มันกินไม่สะดวก ฝนขอกินอะไรรองท้องก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่มีแฮงแล้วค่ะ ไม่มีแฮงพูดต่อแล้ว มันแก้บไปเลย ขาละก่อน มันฮ้อนอะ อร่อยค่ะ ฮ้อน ข้าวจี่ตาลิด ข้าวจี่ตาลิดจาก ลำปาง หนอง เอ้ย บ่แม่น หนองบัวลำภู <laughs> หนองบัวลำภูอะ มันหลง มันมีหลายโรงทานหลายก็ได้ ฮ้อนมาจากกาฬสินธุ์ อร่อยค่ะ จากหนองบัวลำภู อันนี้ก็เป็นชาเย็นนะคะ โรงทาน จำชื่อบ่ได้ มันหลาย ขอโทษ จำชื่อไม่ได้ค่ะ หิวมาก ก็เลยหยิบได้ออกมาเลย ไม่หวานเกินไป มันพอดี สำหรับคลิปนี้ก็แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ